กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องบอนกี้และผมบอลเหมือนเดิมนะครับ พอดีหายไป 2-3 เดือนและแห่งการถ่ายคลิป วันนี้จะมาเล่นเกม Among Us ไม่ใช่ Among Us ครับ คือ ชินบิแกชักโกดนั่นเอง ซึ่งผมก็ได้มาเล่นสัก 2-3 วันแล้วนี่แหละ และผมก็ได้ อัปเกรดจนเวล 21 คังริม และดูตัวอื่น ไม่ได้อัพเลยครับผม อย่างแรกในเกมนี้มันคือเกมจับผีใช่ไหม แล้วก็จะไปจับผีกันในโหมด ดันเจียนวันธรรมดา จับที่ไหนดีเนาะ จับที่ไหนดี จับตรงนี้แล้วกัน ปึ้ง ได้ตัวอะไรหนอ ถ้าจะไม่ผิด ไอไฟ ตัวไฟจราจร ปีศาจไฟจราจร 80 เพชร ไม่นะ ไม่ใช่ 80 เพชร 800 เพชร รถบัส ผีสิง <laughs> หายไปเลยเพชรฉัน หลังจากที่เราจับผีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะไปต่อสู้ในด่าน โหมดเล่นคนเดียวกับหมวด1ต่อ1ไปหนึ่งนะผมมีปีศาจก็เยอะมากหรือผี ผมมีที่ 67 เอง นี่คือ ตัวลูกรักของผมก็จะเป็นต้นไม้ปีศาจ พลังโจมตี 1,500 บวก 1 ด้วย นี่โอ้ยแบตหมดอีก ส่วนการตีไว้คลิปหน้ากันครับ วันนี้จับผีแค่สั้นๆเอง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดไลค์ด้วย อย่าลืมกดไลค์ด้วย ไม่ก็จะมีผีมาจับ ตัวคุณไปในนรก